ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดในราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีเมถุน หรือดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษ ลัคนาราศีพฤษภ ลัคนาราศีเมถุนในห้าเรื่องสำคัญการเงินการงานสุขภาพโชคลาภและความรัก จะเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะ ก่อนไปรับฟังดวงแนะนำให้เช็คลัคนาและราศีเกิดก่อน ว่าท่านเกิดในลัคนาและราศีใดตามตารางและช่วงวันเกิดที่ปรากฏในคลิป เพื่อกำหนดลัคนาและราศีได้ถูกต้อง ในเดือนพฤศจิกายนนี้ดาวเดินเป็นวิปริตครบทุกดวงอาจทำให้เกิดทั้งเหตุใหญ่ เหตุเล็กและเหตุใกล้น้ำทั้งน่ากลัวน่าหวาดหวั่นจะมีผลอย่างไรในห้าเรื่องสำคัญของแต่ละลัคนาและราศีบ้าง ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษดวงในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นที่เรื่องการเงินในช่วงนี้ถือว่าสภาพคล่องดีขึ้นแต่ยังไม่ได้ตามที่หวังส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้ห้ามดองงานอาจมีเรื่องเครียดมีเรื่องให้คิดมากส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับท้องน้อยอวัยวะเพศและรังไข่รวมถึงระบบขับถ่ายส่วนปลายมาถึงเรื่องโชคลาภจะมีโชคจากคนที่เขารักเราไม่ใช่โชคจากการเสี่ยงดวงส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วหากห่างกันให้หาเวลาพบเจอกันความรักจะราบรื่นได้ส่วนคนนี้ยังโสดอยู่จะมีคนเข้ามาคุยขอให้คุยไปเรื่อยๆก่อนอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภดวงในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นที่เรื่องการเงินในช่วงนี้ถือว่าการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นมีคนช่วยเหลือแต่ยังไม่ได้ตามที่หวังอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างให้จัดการให้ดีๆส่วนในเรื่องของการงานหากหางานอยู่จะได้งาน ส่วนใครที่ทำงานอยู่ที่เดิมจะมีเกณฑ์มีความเจริญก้าวหน้าหรือพัฒนาเรื่องของการงานมากขึ้นมาถึงเรื่องสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเดินปัญหาเกี่ยวกับปลายประสาทอักเสบให้ระวังตะคริวเหน็บชาและหากใครมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพให้ดูแลตัวเองให้ดีช่วงนี้อาจจะมีอาการกำเริบเป็นหวัดหรือเป็นอะไรเกี่ยวกับปอดได้ส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคมีเรื่องของการเสี่ยงดวงมาถึงเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้หากได้ไปเที่ยวไหนด้วยกันหรือมีแพลนไปโน่นไปนี่หรือได้จับมือกันไปทานข้าวไปพักผ่อนความรักจะดีมากส่วนคนที่ยังโสดอยู่ให้ขยันทำมาหากินไปก่อนยังไม่มีคนเข้ามาในช่วงนี้ ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดลัคนาราศีเมถุนหรือราศีเมถุนดวงในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นที่เรื่องการเงินในช่วงนี้ถือว่ามีสภาพคล่องตัวขึ้นแต่ยังมีรายจ่ายเข้ามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นให้จัดแจงเรื่องการเงินให้ดีส่วนในเรื่องของการงานใครที่รองานหรือหางานอยู่จะยังไม่ได้ในเร็วๆนี้ส่วนการทำงานที่เดิมอาจจะต้องเหนื่อยปัญหาค่อนข้างมาก อยากจะลาออกแต่อย่ารีบเพราะจะหางานยาก ส่วนเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะ ควรทานอาหารให้ตรงเวลาหรือดูแลตัวเองให้ดี ส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงไม่แนะนำให้เสี่ยงดวง มาถึงเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้ความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์พัฒนาไปในทางที่ดี ควรพูดคุยกันดีๆ อย่าน้อยอกน้อยใจกันมาก หรืออย่าจับผิดเยอะความรักก็จะราบรื่น ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ให้เน้นทำมาหากินเน้นการงานไปก่อนความรักยังไม่ดี ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ Official ไอ ดี แอท สี่ สี่ แปด เอ็ม ไอ คิว เอฟ วาย ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากเกิดการผิดพลาดประการใดขอบคุณค่ะ